สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้ทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็เดี๋ยว เราจะมา เก็บผักนะครับเก็บ ใบกะเพราแล้วก็ ฟักนะครับมีคนสั่งแต่มีคนสั่งพอเขาดูคลิปไปแล้วเขาก็เห็นนะครับว่ามีเออมีผักแล้วก็เขาก็ สั่งเข้ามา มีลูกค้าสั่งเข้ามาเพื่อที่จะเอาไปทำอาหารนะครับ ตรงนี้ใบกะเพราเราก็จะมาเก็บ ตรงนี้นะครับใบกะเพรา ส่วนฟักของเรานะครับ ฟักของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งที่คลิปก่อนผมได้ลงไปให้ดูแล้วนะครับก็จะมีนะครับนี่ นะครับลูกที่สวยนะครับลูกที่สวยเป็นฟักอ่อนนะครับฟักอ่อนตัวนี้จะไม่ต้อง อ่า เอาใบไอเอาอะไรนะเอาเม็ดออกนะครับส่วนลูกใหญ่ๆนะครับที่ว่าเราจะเอาไว้ทำพันธุ์ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ ลูกล่างเนี่ยลูกล่างนี่ก็น่าจะได้เอาไปเก็บไว้แล้ว ดูนะครับพี่น้องมันจะมีอยู่สองลูกซึ่งตัวนี้ผมจะเอาไว้ทำพันธุ์ก่อนนะครับ วันนี้มีผู้ช่วยครับผู้ช่วยเดี๋ยวให้ผู้ช่วยได้ช่วยถือกล้องผมจะ ทำการเด็ด วันนี้นะครับก็ อุปกรณ์ในการเด็ดผมก็จะใช้เป็นกรรไกรเพราะว่า กรรไกรมันจะทำให้แผลของพืชผักเนี่ยมันจะ สวยนะครับอ่าดู วิธีการตัด พี่น้อง ครับอ่าเรียบร้อยครับพี่น้อง นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเด็ด
เล่นไปไหน
มาเด็ดอ่ากะเพรานะครับเป็นกะเพราก็เป็นกะเพรา
เล่นแมวเหรอ
ในส่วนของกะเพรานะครับ
ฮะ แมว
ที่มีคนก็สั่งไว้เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน ครับพี่น้อง เหมือนเดิมครับกะเพราก็ใช้นี้เหมือนเดิม นะครับ มดจะเยอะนะครับพี่น้อง
มานี่เร็ว
ชอบมากนะครับมันหอมกะเพรานี่มันหอมเป็นเป็นกะเพราป่ากะเพราบ้าน มดจะเยอะๆนิดนึง
ๆแมวมาแล้วนะ
โอ้ย มดกัดพี่น้องมดกัด <laughs> หมดหลายครับหมดหลายโอ้ยเนาะ เอามาตามมาเรื่อยๆครับ เอาภาษาไทยแน่ภาษาอีสานแน่เด้อครับพี่น้อง ฟังเอาเด้อครับ กระจ้างที่บอกเลยพี่น้องไอ้คันเฮาใส่มือเด็ดอะครับมันมันสิเฮ็ดให้แผลแผลของต้นไม้มันสิ บ่งามครับมันบ่งามแล้วก็เวลามันแตกออกมามันสิ มันสิเบิ่งแบบจังไดล่ะพี่น้องมันสิเบิ่งแบบ อ่า มันคล้ายๆว่ามันสิซ้ำนะครับมันสิซ้ำ คันเฮาคันเฮาเด็ด มันสิให้เฮ็ดให้กิ่งให้ก้านมันซ้ำบัดนี้เวลามัน มันแตกออกมาใหม่เนี่ยมันก็สิ มีแผลที่บ่ดีนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้นะครับพี่น้อง ลูกค้าก็เคยสั่งไปแล้วเทื่อนึงครับผมสั่งไปแล้ววันนี้ติดใจ ครับว่ากะเพราผมมันหอมมันเป็นกะเพราปลากะเพรา บ้านมันบ่แม่นกะเพราปลูกเอ้ยกะเพราที่เขาปลูกตามท้องตลาดนะครับ นะครับ นะครับ ตัดออกนะครับให้มันหอด แกนนะครับ เพื่อที่ใส่รอบหน้านะครับไอ้มันจะได้แตกใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ครับพี่น้อง อ๋อกสิประมาณนี้ครับพี่น้อง จังไดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเสียไปส่งให้ ลูกค้าที่สั่งมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนะครับฝากกดกระดิ่งฝาก subscribe นะครับแล้วก็ฝากช่องไว้น้ำนะครับธนกฤตทรัพย์รุ่งเรืองครับผมครับขอบคุณหลายๆครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับครับสวัสดี